นั่นมูนี้มันต้องเลือกนี่นั่นแหละคันถ้าหากว่าเราตั้งกิจให้เป็นกลางอยู่แล้วไม่ให้มันเอียงไปในเรื่องต่างดังกล่าวมานี่ได้มันก็สามารถที่จะเลือกได้เลือกอารมณ์ต่างๆได้นันบางทีมันก็เอียงไปในความกลัว มีอยู่ทุกคนของกลัวบางคนน่ะไม่ชอบดื่มเหล้าแต่เมื่อไปสู่สังคมที่เขาดื่มเหล้ากันอาคนที่ดื่มเหล้าเป็นเพื่อนที่ดีกันหรือว่าเป็นผู้เป็นเจ้าเป็นนายผู้บังคับบัญชาของจนอย่างนี้ถ้าเขาเชิญดื่มเหล้าด้วยกัน ไม่ดื่มก็กลัวกลัวพักพวกหรือว่าผู้บังคับบัญชาจะรังเกียจเอ้าก็เลยจำใจดื่มเข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าลำเอียงเพราะความกลัวมันเป็นเหตุให้ทำบาปเพราะความกลัวก็มีอย่างนี้แหละจะทำอะไรถ้าเป็นไปในทางผิด ถ้าคนหมู่มากเขาทำแล้วจนไม่ทำก็กลัวเขาจะว่าเอาเด็ยก็ทำผิดไปตามหมู่ตามคณะไปนั้นหมนีล้วนแต่จิตลำเอียงไปความในความกลัวทั้งนั้นเลยเราต้องเรียนรู้ไว้ไม่ต้องไม่ต้องให้ใจมันเอียงไปอย่างนั้นไม่ต้องถือบุคคลเป็นใหญ่มันต้องถือธรรมเป็นใหญ่จึงถูกต้อง ถือบุคคลเป็นใหญ่บางทีไปถือเอาบุคคลที่ประพฤตินอกศีลน,นอกธรรมออกไปแล้วอย่างนี้ตนก็พลอยได้ประพฤติไปตามเขาแต่ถ้าได้ไปคบกับคนที่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมก็ยังชั่วน้อยก็เมื่อเราถือธรรมเป็นหลักแล้วอย่างนี้ถ้าใครประพฤติตรงตามธรรมเราก็คบได้ ถ้าใครไม่ประพฤติไปตรงตรงไปตามธรรมเราก็ไม่ครบอย่างนี้เลยเราก็ไม่กลัวว่าเขาจะนินทาว่าร้ายไม่กลัวว่าเขาจะาขับออกจากราชการหรืออะไรหมูนี้ไม่กลัวเพราะเราทำดีอยู่ใครมาขับออกได้ความดีมันคุ้มครอง เราต้องเชื่อมั่นในความดีที่ตนทำมาจริงๆไม่ลำเอียงไปด้วยความกลัวดังกล่าวมานั่นแหละเ <ừ, S 2> มื่อเรายืนหยัดอยู่ในธรรมอันถูกต้องแล้วอย่างนี้ชีวิตนี่มันจะเป็นทุกข์ไปก็ให้มันเป็นลองรู้มันจะเสื่อมลงไปก็ให้มันเสื่อมลองรู้ ừ, เราไม่ถือบุคคลเป็นใหญ่เราถือธรรมเหล่านี้เป็นใหญ่ แต่น้อยคนนักที่จะถือธรรมนี่เป็นใหญ่นะเท่าที่สังเกตมาแล้วนะมักจะถือบุคคลนั่นแหละเป็นใหญ่เลยเว้นเสียแต่ผู้ที่พิจารณาเห็นธรรมะคำสองุรติเจ้าอย่างจริงจังแท้ๆแล้วอย่างนี้จึงจำมั่นอยู่ในธรรมเหล่านั้นได้ดังนั้นการอบรมการฝึกฝนอบรมตน การฟังธรรมมุนี่ก็เพื่อที่จะให้รู้ทางผิดทางถูกอย่างนี้แหละเมื่อรู้ว่าทำจิตใจให้เป็นไปอย่างนี้เนะี่ยมันเป็นไปในทางผิดมันไม่ใช่เป็นทางสายกลางเราก็จะได้เว้นไม่น้อมใจไปในกิเลสดังกล่าวมานั่นนะไม่น้อมใจไปในความรักไม่น้อมใจไปในความชางังความเกลียด ไม่น้อมใจไปในความหลงความเมามีสติสมัชยญ,ญารู้ทัวอยู่เสมอไม่น้อมใจไปในทางแห่งความกลัวกลัวไม่ถูกทางพระพุทธเจ้าสอนให้กลัวบาปให้กลัวต่อผลของบาปมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าความกลัวอย่างนี้นะถูกต้อง เราต้องเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้เมื่อเข้าใจแล้วเราก็ปรับปรุงใจของเราให้เป็นไปตามนั้นเช่นนี้แล้วการปฏิบัติธรรมมันก็ถึงเจริญก้าวหน้าไปได้การปฏิบัติอย่างนี้นี่เรียกว่าเราเลือกเฟ้นนะทำใดที่เป็นอกุศลแล้วเราไม่เอาไม่ยึดถือเอาไว้ ทำใดที่เป็นกุศลนั่นจึงค่อยยึดถือเอาไว้กำหนดรู้ไว้ในใจเสมอสเป็นอย่างนั้นถ้าผู้ใดไม่รู้จักเลือกอย่างว่านี้แล้วมันมันมันก็ก้าวหน้าไปไม่ได้เลยการปฏิบัติธรรมที่จะให้กุศลมันจเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนั้นไม่ได้เพราะมันมีอกุศลมาแทรกแซงมาขัดขวางอยู่เรื่อย ก็เ <c oughs> <omi> มื่อบุคคลลืมกายอันนี้เสียไม่มากำํำหนดรู้กายอันนี้อยู่เสมอแล้วอย่างว่านั้นแหละมันก็จิตใจมันก็เอียงไปทั่วแต่ถ้าว่ามีสติไปในกายนี้อยู่เสมอเสมอเรื่องอะไรใครพูดอะไรใครทำอะไรที่ไหนเมื่อ,อไร มาเราก็กำหนดอยู่ในกายนี่พิจารณาอยู่ในใจนี่ให้รู้ให้เห็นเรื่องภายนอกนั่นว่าผิดรู้ถูกดีหรือชั่วอะไรพวกนี้เรากำหนดอยู่ในใจนี่เราก็รู้ได้เลยนี่ไม่จำเป็นต้องไปดูแต่คนอื่นนู่นอย่างเดียวถ้าไปดูแต่คนอื่นแล้วไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวก็หลงไปตามเขาน,นีนเขาทำชั่วก็พลอยท,ท,ทตามไปํามตามตามเขาไปนี่มันเป็นอย่างนั้นนั่นเรียกว่าตนของตนไม่เป็นตนของตนพึ่งตนเองไม่ได้พึ่งปุสลนธรรมไม่ได้มันถึงได้ไหลไปตามความคิดความเห็นของผู้อื่นโดยส่วนเดียว <c oughs> เราปฏิบัติรมนี่ก็เพื่อมุ่งให้รู้ธรรมของจริงเนี่ยขึ้นด้วยตนเองไม่ไม่ใช่ว่าต้องไปอาศัยแต่ผู้อื่นอยู่ร่ำไปถ้าเช่นนั้นแล้วมันก็จะไม่รู้ความจริงไม่รู้ธรรมของจริงได้สักทีเลยนะผู้ใดที่จะรู้ธรรมของจริงได้นั่น ต้องเป็นผู้มาควบคุมจิตของตนให้ตั้งมั่นอยู่ภายในไม่ให้ไปยึดเรื่องภายนอกนุ่นมาเป็นอารมณ์เรื่องทั้งหมดสละทิ้งให้หมดไปเลยนั่นให้มันเหลืออยู่แต่ปัจจุบันเท่านี้เนื่อมาเพ่งปัจจุบันนี้อยู่ เช่นนี้แหละมันถึงจะรู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่วอะไรได้ขึ้นมาด้วยตนเองอเพราะว่าธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังมามันก็มาฝังอยู่ในดวงจิดอันเป็นปัจจุบันนี่แหละถ้าถ้ามันมีนะถ้าจำได้นะม,มันก็มารวมอยู่ที่ดวงขิดนี้เอง ธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังมาที่เราได้ท่องได้จำมามันก็เป็นกล้องส่องมองเห็นทางผิดทางถูกได้เป็นอย่างดีคนที่ไม่รู้ผิดไม่รู้ถูกนั่นแสดงว่าไม่ไม่ได้มีธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจเป็นกล้องส่อง ควารำพังแต่จิตใจของตัวเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรู้ผิดรู้ถูกได้ด้วยตนเองนั่นแหละต่อเมื่อเราได้ฟังคำสอนของพระเจ้าแล้วจึงได้รู้เห็นคนอื่นเขาทำผิดก็รู้วันนี้เพราะเราจําคำสอนของพระเจ้าได้อยู่ เช่นอย่างพวกที่เห็นว่าการสวดอ้อนวอนขอร้องอะไรต่ออะไรหมืนี่นะให้มาช่วยชีวิตของตนให้เจริญรุ่งเรืองมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรหมืนนี้ ทันถ้าเมื่อเรามาพิจารณาตามคําสอนของพระุทธเจ้าแล้วก็จะต้องลงความเห็นเอว่าไม่เป็นไปไเพียงแค่สวดอ้อนวอนะเท่านั้นนนัไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ไม่เป็นเรื่องกำจัดกิเลสปาประธรรมออกจากดวงกิจได้ต่อเมื่อเรามาทำใจให้สงบลงไปแล้วจเจริญปัญญาให้เกิดขึ้น นี่แหละมันถึงจะเอาตัวหลุดพ้นจากกิเลสบาปธรรมตังสางไปได้นี่ผู้ใดเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ไม่หลงไม่ไหลไปตามลทัทธิใดๆทั้งหมดเลยแต่ใครจะทำเ,เห็นอย่างไรทำอย่างไรเราก็ไม่ตำหนิตีเทียนเขาแต่เมื่อเราเห็นว่าไม่ถูกทางแล้วเราก็ไม่ดำเนินตามเท่านั้นแหละ <c oughs> เรื่องอย่างนี้ทุกคนย่อมมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะกำหนดวิถีชีวิตของตนเองก็ตนเองจะดำเนินชีวิตไปอย่างไรจึงจะมีความสุขผู้ใด,ดเห็นอย่างไรมันก็ทำไปอย่างนั้นเลยแต่ชาวพุทธจริงๆแล้วเราต้องเอาธรรมะคำสอนของพุทธเจ้าเป็นหลักเครื่องดำเนิน เป็นกล้องสองทางเดินให้ถูกต้องอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหลยอุบายอันใดถ้าทำจิตนี้ให้เป็นกลางสม่ำเสมอไปได้นั่นอุบายนั่นแหละได้ชื่อว่าถูกต้องเลยความคิดความเห็นอย่างนั้นเลยได้ชื่อว่าถูกต้อง,อง,อถ,องถ้าความคิดความเห็นอะไรเกิดขึ้นแล้วให้มันล้ำเอียงไป ในเรื่องรักเรื่องชังอย่างที่ว่ามานั่นนะความคิดความเห็นอย่างนั้นไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องไม่ควรเอามาเป็นแบบอย่างนี่เมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมมาคำสอนที่เจ้าอย่างว่ามานี่นะ,ะมันก็รู้ได้นั่เมื่อมันรู้ได้อย่างนี้เราก็พยายามประคองจิตอันนี้ให้มันเกิดให้มันมีความคิดความเห็น ตรงไปตามธรรมะดังกล่าวมานี่ฮก็เมื่อไม่ลำเอียงไปข้างรักแล้วจิตมันก็เป็นกลางอยู่ได้เมื่อไม่ลำเอียงไปข้างเกลียดชังและอย่างนี้จิตมันก็เป็นกลางอยู่ได้เมื่อควบคุมจิตไม่ให้มันลำเอียงไปข้างหลงข้างเมา เมานี่หลงเมาไปในเรื่องอดีตอนาคตว่าเป็นจริงเป็นจังอย่างโน้นอย่างนี้นี่นั่นแหละเรียกว่าหลงว่าเมาเมื่อละเรื่องอดีตอนาคตไม่ยึดมั่นถือมั่นเอาซิมากำหนดรู้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้อย่างนี้นั่นจิตมันก็เป็นกลางอยู่ได้สิมันไม่หลงไม่เมาไปนี่น,นั่นแหละเมื่อจิตไม่ลำเอียงไปด้วยความกลัว อย่างที่ว่านั่นน่ะอืมจิตมันก็เป็นกลางอยู่ได้นี่เป็นอย่างนั้นถ้ามันเอียงไปความกลัวไอ้กลัวเขาจะนินทากลัวเขาจะว่าเอากลัวเขาจะไม่นับถือกลัวเขาจะไม่นำลาบสการะมาให้อะไรหมูนี่นะอืมถ้าเกิดความกลัวขึ้นมาอย่างนี้แล้วจิตมันเป็นกลางอยู่ไม่ได้มันก็ต้องเอียงไปตามทาง ผิดที่เขาพาดำเนินนั่นก็ไปอย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นนะต้องระมัดระวังกิตความคิดความเห็นอันนี้ไว้ให้ดีต้องเพ่งดูดวงกิตอันนี้เสมอว่ามันเป็นกลางอยู่จริงไหมมันไม่ลำเอียงไปดังกล่าวมาแล้วนั่นหรือมันยังลำเอียงอยู่ทุกคนก็ย่อมรู้ตัวได้นั่นเอง จะให้คนอื่นรู้ให้นะไม่ได้หรอกต้องตัวใครตัวเรารู้ตัวเองเอาเมื่อรู้ว่ามันยังหลงลำเอียงไปอยู่บางสิ่งบางอย่างนี่ก็รีบสอนใจตัวเองเข้าไปให้มันรู้เท่าความลำเอียงเหล่านั้นให้มันเห็นว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกันนั้นเป็นทางไปสู่ทุกข์ เมื่อสติหรือปัญญามันสอนจิตเตือนจิตเข้าไปอย่างนั้นจิตก็ตื่นตัวได้มันก็หยุดลำเอียงไป <c oughs> มันก็ตั้งเป็นกลางไปเนี่ยเราคอยระวังรักษาความเป็นกลางของจิตนี่ไว้ให้มันสม่ำเสมอไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อันนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ทางมัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติสายกลางนั่นนะอันนี้เรียกว่าพูดสั้นๆเรามีอุบายอะไรที่มาทำจิตให้เป็นกลางลงไปได้นมันก็ตรงตามมัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่นแหละเช่นอย่างว่าเรื่องศีลอย่างนี้นะ นี่ถ้าว่าเป็นผู้รักษาศีลได้มั่นคงจริงๆปกติกายวาจานั่นไม่ล่วงเกินจริงๆนี่มันก็ทำให้ใจเป็นกลางอยู่ได้อลไวแบนี้นะอันนี้ถ้ามาทำใจให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิอันนี้มันก็ยิ่งทำใจให้เป็นกลางเข้าไปอีกละเอียดเข้าไปกว่านั้นอีก เราถือเอาสมาธินี่เป็นศูนย์กลางเลยวันนี้นะอ่มเป็นหลักแลนั่นวันนี้ก็ต่อจากนั้นก็จเจริญปัญญาฟอกจิตนี่วันนี้นะใช้ปัญญาเนี่ยสอนจิตนี่บ่อยๆเข้าไปจะไปคอยเจ้าผู้อื่นสอนอย่างเดียวไม่พอตนเองไม่สอนตนเองเข้าไปอย่างนี้มัน ไม่สามารถที่จะละกิเลสปาประธรรมต่งตางๆได้หนอกไม่สามารถจะชำระสิ่งมัวหมองหุ่มห่ออยู่จิตใจนี้ได้ดังนั้นเมื่อได้ฟังผู้อื่นท่านสอนมาแล้วเราก็จำอุบัยอันนั้นมาสอนจิตตัวเองอีกทีหนึ่งจิตมันคล้องอยู่ในเรื่องอันใดก็ใช้อุบายปัญญาสอนจิตให้มันละอุบาย ละอารมณ์อันนั้นอย่าให้จิตมันคล้องอยู่ในอารมณ์อันนั้นแล้วจิตมันก็จะรวมลงเป็นกลางนี่นี่แหละอาศัยปัญญานั้นสำหรับฟอ,อก,กจิตให้ขาวสะอาดไปเรื่อยๆนอกจากปัญญาแล้วไม่มีอะไรที่จะมาฟอ,อก,กจิตนี่นะให้ขาวสะอาดได้ไม่มีมีแต่ปัญญานี่นะ อย่างนั้นทุกคนอย่าพากันนิ้งนอนใจเพราะเราขาดปัญญานี่เองเนี่ยจึงพ้นทุก์ไปไม่ได้ต้องเตือนตอนอย่างนี้เสมอเราจะไปคอยผู้อื่นช่วยให้เราพ้นทุกน์นันไม่มีทางหรอกไม่ควรเห็นไปอย่างนั้นต้องคิดช่วยตัวเองเนะทุกคนนะแต่ว่าต้องได้รับ โอว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเสียก่อนเมื่อได้รู้แนวทางแล้วก็น,น้อมเอาแนวทางนั่นมาสอนฝึกใจตัวเองเข้าไปอย่างนั้นเพราะรำคังความคิดความเห็นของตนเองส่วนเดียวแล้วไม่ไม่ไหวเราไม่มีอุบายอะไรที่จะมาสอนจิตตัวเองได้ต่อเมื่อเราได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเนี่ยจึงมีอุบายเกิดขึ้นในใจ จิตนี่มันต้องอาศัยอุบายมันจึงละอะไรเกาะต่ออะไรได้ถ้าไม่มีอุบายแล้วมันละไม่ได้เลยถ้าไม่ไม่จำเป็นต้องใส้อุบายแล้วทุกคนมันจะต้องละกิเลสนี่ได้หมดแล้วแหละแล้วข่มใจละเอาดือด้อๆนี่มันก็หมดไปหมดไปเลยอย่างนี้มันก็หมดกิเลสกันไปแล้วแหละผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนี่นะ แต่นี่เหตุที่มันกิเลสมันไม่หมดได้ก็เพราะว่ามันขาดอุบายมันขาดความตั้งมั่นของจิตแล้วก็เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเขาไม่มีอุบายมาสอนจิตอันนี้อีกอย่างนี้นะมันถึงหลุดพ้นไปไม่ได้มันบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันไปไม่ได้ฉะนั้นการทำจิตได้ตั้งมั่น กับมีอุบายสอนจิตนี่เนี่ยให้ละสิ่งที่ควรละให้รู้สิ่งที่ควรรู้นี่อันนี้เป็นคู่กันไปเลยนะเราต้องปฏิบัติควบคู่กันไปเลยถ้ารู้ว่าจิตนี้มันไม่ตั้งมั่นแล้วอย่างนี้ก็หยุดวิจาร์หยุดคิดหยุดพิจารณาไว้ก่อน มาเพ่งจิตได้ให้มันตั้งมั่นลงไปเสียก่อนจึงค่อยพิจารณาต่อไปนี่หลักนี่นะพึ่งจำกันไว้ให้ดีเมื่อเราจำไว้ให้ดีได้อย่างนี้มันจะไม่ผิดทางเลยก็สามารถที่จะทำประคองจิตนี้ให้เป็นกลาง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากไดนะ้ถ้าปฏิบัติอยู่ในหลักนี้นะเพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็พึ่งพากันตั้งอยู่ในความไม่ประมาทถ้ามัวเมาประมาทแล้วก็พ้นทุกพ้นภัยในสงสารอันนี้ไปไม่ได้ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้